สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เอ้ยพูดผิด ในเกม Dinosaur Online ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็น raptor กันครับ เพื่อนอยากกิน ให้เรากินด้วย งับ ปิดเสียงเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้ยินเสียงผม เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย คาโน่อยู่ไหน สีแดงคือ เฮ้ย ตัวนี้ งำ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 พี่ครับผมขอนะ อย่ามาแย่งผม มีอินโนแรปเตอร์มา คือจริงๆแล้วเผ่าพันธุ์เราเป็นเผ่าพันธุ์แรปเตอร์นะครับ แต่ว่าผมเรียกอินโนแรปเตอร์สำหรับคนที่เขา ใช้สีดำเหมือนผมครับ เพื่อนเดี๋ยวพอฉันกินอันนี้แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปกินตามด้วยนะครับ เขาทำรายละเอียดในปากดีนะเนี่ย ดีนะที่ในปากเนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นแบบ อุดตันสีชมพูอุดตันอยู่ตรงรูปาก แล้วเวลากินเนี่ย เอ้าศัตรูอยู่ใกล้เพื่อนหายไปไหนอะ อ้า ไว้แล้วครับ ไว้แล้ว เรียกเพื่อนก่อน นั่นแหละมาพอดีเลย โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราขอฟื้นเลือดก่อนนะ ฟื้นเลือดด้วยนั้นไม่ได้ เพื่อนเราขออันนี้ไปก่อนนะ ใครเรียกเนี่ยคาโน่ โอ้ยโอ้ย เอ้า แมป จุดสิ้นสุด โอ้ยเพื่อนโอเคออกมาได้แล้ว วัด กินซากศพที่ผมพึ่งอันนี้ก่อนดีกว่า
ค่ะเพราะฉะนั้น พนักงานของเราเวลาขึ้นไปพักที่ห้องจะต้องเดิน 17 ชั้นค่ะนะคะในการกลับแล้วก็ไปไลฟ์สดแต่ละ
ว้าว เอานี้ไปด้วย
ชัยมากค่ะ
พอดีเลย
ตามโจร
เอามากองกันแล้วก็กิน
ดูดาดฟ้าเลยครับแม่ไม่ค่ะชั้น 17 แต่ไม่มีลิฟต์ให้นะคะเดินเองค่ะ
เพื่อนที่ไหนไม่ออกมาแล้วคนนี้
บ้านพัก อนุสาวรีย์ ชัยแถว ยาวบูรพา
เขาหายไปไหนหมดเนี่ย
จริงเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปทำงานต่ออนุโมทนาบุญกับพี่หน่อยด้วยนะคะ
ก็ตามเขาไปนะครับถ้า เพื่อนวาบ ตอนนี้หัวหน้าฝูงมาแล้ว ยศเขาเยอะมากอะครับ อู้ คนนี้ทีเดียวเลย งำงำงำ เพื่อนลากแล้วก็ต้องลากไปด้วย ซากศพตัวนั้นสลายไปแล้ว
น้ำจะได้ค่ะเราจะดำปีเลยเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคค่ะเทคนิคนะคะในการทำบูรพาที่เราทำแล้ว
ใครเขาล่าเอาไว้เยอะเนี่ย
จะ ชั้นที่แยกหม้อถ้าเกิดสายทำใส่หม้อตรงๆเลยอันนี้เนื้อไก่หรือว่าเวลาคนเนี่ยหม้อ
อ้าว ตายแล้วอดเลยแต่
จะ เพราะว่าทรงมันตรง
อดได้ EXP อะครับ
ว่าผ่าน ได้กลิ่นไหม้จะมา
ผมไม่ได้ไปกัดกับเขาไง
ดิฉันเลยทำใส่กระทะนะคะขอให้เข้าใจด้วยนะ นั้นมือถือให้น้องเต้ยด้วยจ้า
ตอนนี้ มีเยอะมากครับ
เรื่องเมื่อกี้พูดยังไม่จบเรื่องเพื่อนเป็นห่วง
ขออัปเดต หน่อย อัปเกรด
งานกระเทยไม่ลูกอ่อนแล้วเจ๊ชัยนะคะได้ซื้อมือถือใหม่ให้กับน้องเต้ยนะคะเป็น
HP กับ อันเนี้ย มันเป็นอันเดียวกันเลยครับแล้วก็
iPhone 4S ค่ะ
อัปเดต damage โอเค
เป็น iPhone 4S รุ่นแรกค่ะ
ต่างหมด หลบเราก็
นะคะอีกหนึ่งเครื่องค่ะนะคะ
เพื่อนไม่ รอกันเลยทำไมต้องฆ่าก่อนด้วย
นะ ตระกูล X Series ค่ะคิดเองค่ะว่ารุ่นไหนนะคะเป็นตระกูล X Series มีกล้อง4ตัวนะคะแต่กล้องใช้ได้แค่ตัวเดียวอีก3 ตัวเป็นกล้องหลอกค่ะ
อะไร
บัญชีว่าซื้อเครื่องใหม่ให้นะคะลงทุนซื้อ
กินต่อครับท่านผู้ชม
จ้างไม่ถึง 6,000 และเท่านั้นยังไม่พอแจก power bank อีกกับทีมงานไลฟ์สด
สวัสดีเพื่อน
20,000 มิลลิแอมทุกคนยกเว้นอุดรค่ะนะคะแต่อุดรก็หยิบไปแล้วสรุปแล้วได้กันทุกคนค่ะนะคะไม่มีการเว้นนะคะ
ตรงนั้น
ทำไมไม่มีลิฟต์สูงขนาดนั้น
ตัวนี้มา
อ๋อเราเลือกชั้นพิเศษค่ะ
เลเวลเยอะเยอะมาก
เกิด กับเรามันก็ต้องเหนื่อยเท่ากันกับเราค่ะนะคะเราก็เลยเอาแบบไม่มีลิฟต์ค่ะ
แม้แต่หัวหน้าฝูงของเราก็ยังสู้ไม่ได้สวยแล้ว
อยากแปลงร่าง
ทุกคนหนีเร็ว
คุณ
ผมขอหนีก่อน
ขายังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอ
หนี ไปด่านอะไรดี คำตอกนาทัดก็ดี
และก็ได้ทิปมือมาอีก
ด่านอะไรดีเนี่ย
ทิปมือมาอีก
ไป
3,000 บาท
ด่าน
3,000 บาทน้อง เต้ยได้รับปุ๊บแม่
คำตอกนะทัดกัน
ผมอยากทำบุญ แม่ช่วยทำกับข้าวหน่อยได้ไหม 1,112 บาทนะคะ 1,112 บาทที่น้องเต้ยได้มาจากเจ๊ชัยร่วมโรงบุญประชาร่วมใจในการทำ
โอเค โอ้
เมนูไปแจกในวันนี้ด้วย
ไม่มีเพื่อนเลย
และก็มีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสมทบมาอีก
ด่านนี้กว่า
1,000 บาทนะคะทำให้เราได้ทำเมนูนี้ไปแจกกันค่ะนี่คือความมีน้ำใจที่น้องเต้ยมีให้และผู้ใหญ่เห็นแล้วก็เอ็นดูแล้วก็อยู่เย็นไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะได้ทำกันเห็นไหมคะ
ไหน โอ้ มีเพื่อนแค่คนเดียวเอง
น่ากินตรงนี้สีสันมันโคตรได้แต่อย่าลืม แกงเขียวหวานไก่ ตักมาปุ๊บกลิ่นผักกลิ่นแรกที่จะโชยจมูกเราก็คือกลิ่นโหระพาค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่โหระพาลงไป
โอเค เพื่อนลากคอมล็อกหน้าถัดได้ครับกินก่อนเอ้า
การใส่โหระพาใส่ลอยๆไม่ได้
ยังไม่ได้กินสักคำเลยอู้
ดำปีเป็นหีควายเลยค่ะ
โอ้ my god
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันนะคะ
สวัสดีเพื่อนเป็นมิตรกันไหมอ่ะ
แก ซีรีส์ XX
อู้ เยี่ยมมาก
น้องเต้ยมันคงชอบก็ใช่กะสิ ให้ค่าแรงอีเจ๊กับป๊อกกี้ไป 3,000 บาท
เรียกมาตรงนี้เลย
ทำไมดิฉันถึงตั้งใจลงทุนทำขนาดนี้เจ๊ชัยให้เจ๊กับป๊อกกี้ 3,000 บาทคือให้ผู้ชายนะ 3,000 แต่ 3,000 สุดท้ายให้กระเทยไปแบ่งกันค่ะนะคะมันเราก็ไม่ค่อยเห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมสักเท่าไหร่นะคะแต่วันนี้ดิฉันกับป๊อกกี้ได้ซาบซึ้งแล้วค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากเพื่อน ได้เวลา
คนละ 1,500 ครับผู้ชายคนเดียว 3,000 แต่ผู้ชายได้ปุ๊บ
เอ้า เพื่อนทำไมต้องวาร์ปหนีกันด้วย
ได้กับเจ๊ชัยนะคะ 1,112 บาทเจ๊ชัยก็ได้บุญต่ออีกอ่ะ
ไปด่านอื่นกว่า
ที่ดูสิเนี่ย
ด่าน
ทำไปแจกอ่ะ เป็นตัวตั้งให้น้องเต้ยและน้องเต้ยได้บุญต่อ
ถิ่นเลยละกัน
ชาร่วมใจ
หวังว่าเขาจะไปแล้วนะ
ไปแจก เท่านั้นยังไม่พอให้ทุกคนดิฉันไลฟ์สดให้ทุกคนได้ร่วมลงทุนด้วยกันชาติหน้าเราต้องมาเจอกัน
โอ้โอเคไปแล้ว
และถ้าเกิดว่าเราทำบุญด้วยการให้แบบนี้ชาติหน้านะคะ
งำงำงำ
ชาติหน้าเราก็จะเจอกับสิ่งดีๆแบบนี้เหมือนเดิมค่ะความสุขในการอิ่มบุญของพวกเรานะคะ
ญาติได้เปรียบ
เรามารีวิว ขณะที่เราทำ
ช่วยด้วย
ดิฉันจะรีวิวการทานแกงเขียวหวานไก่อย่าเพิ่งรีวิวค่ะใส่ผักลงไปก่อนโอ้โหดูสิคะวางปุ๊บวางอย่ากระจายเด็ดขาดกดลงไปค่ะให้ลงไปอยู่ด้านล่างอย่าให้ผักมาลอยอยู่ด้านบนนะคะไม่งั้นผักของคุณจะดำทันทีนะคะเพราะฉะนั้นโหระพาค่ะต้องลงไปอยู่ด้านล่างค่ะ ผักบุ้งทับเอาไว้
โอ้
ผักบุ้งทับเอาไว้
ก็ว่าอยู่ทำไมเพื่อนอยู่นิ่งๆ
ไปโผล่มาก็กินข้าวก่อน
ที่แพ้ มันไม่ใช่เพื่อน เพื่อนหนีซากศพเหรอ เอาด้วย
เลิศเลอ perfect ค่ะเลิศเลอ
กินซากศพด้วย
สวยงามไหมคะ
คนตัวใหญ่เขาไม่ชอบกินซากศพเดี๋ยวหักคอตัวนี้ก่อน
สีสันมันน่ากินมากบอก ค่ะอลังการล้านแตกมาก
เป็น ไง
นะคะ สุดอลังการไหมคะ น่ากินไหมคะ นี่คือแกงเขียวหวานไก่นะคะ ยังไม่หมดเท่านั้น ผักสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือ
กินต่อ ดูตาอันอยากแก้แค้นของมันสิ
ต้นหอมค่ะ ต้นหอมนะคะมันจะมีกลิ่น มันจะเป็นกลิ่นที่อลังการมาก
สงสัยแบบแค้นคนที่ฆ่ามากดูครับ
น่าทาน แม่สู้
ดูตา แอะ
แม่สู้เมื่อที่ทำเนียบ
เพื่อนไม่ให้หรอก
แม่เป็นหมื่นแจกจริงสาธุขอบคุณค่ะ
จู้จู้ กระโดดเหยียบตัว
หิว
ทำไมเพื่อนเหลือน้อยจังเรียกก่อน
ดูผลงานอยู่นะตอนนี้ ก็พาดหัวข่าวจบ <laughs> ถ้า
เหลือแค่นี้เอง
พาดหัวข่าวจบเดี๋ยวนะคะดูผลงานอยู่นะตอนนี้ เจ๊ชัยสุดขอให้เจ๊ชัยยิ่งรวยยิ่งรวยนะคะ
โอเค เพื่อนเริ่มเข้ามาสองคนแล้ว
ปกติเจ๊ชัยรวยอยู่แล้วอะไร ล็อกดาวน์แล้ว เรียกล็อกดาวน์
เป้าหมายของเขาคือการที่จะได้เป็นราชาแห่งไดโนเสาร์ให้ได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันนี้ล่ะ ล็อกดาวน์ก็ล็อกดาวน์ไปสิเซเว่นยังเปิดอยู่นะ
เพื่อนจะไปไหนว้าว
มันล็อกดาวน์ยังไง
และนี่ก็คืออาหารของ
นี่ค่ะเห็นไหมคะน่ากินไหม
เพื่อนไดโนเสาร์ถ้าฆ่าตัวไหนได้แล้วก็จะได้พลังมาด้วย
น่ากินไหมคะตักราดข้าวสวยร้อนๆตักราดข้าวสวยร้อนๆเราจะไม่สนใจ เราจะไม่สนใจอีจอยนะคะ
นะ
เราจะคิดว่าเป็นเสียงแบบ
เราก็ต้องกินไปเรื่อยๆเพื่ออัปเกรดเลเวล
เสียงติ่งรีเรไรนะคะ ปล่อยให้นางไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูตรงนี้ค่ะ
แล้วถ้าศัตรูตัวไหนเข้ามาใกล้ๆ
สิ่งที่เราจะใส่ลงไป เสร็จหรือยังลูก
ไดโนเสาร์
เรามารีวิวกันต่อดิฉันตักขึ้นมาหนึ่งถ้วย
ทุกสายพันธุ์ก็จะ ไม่
พร้อมกับเทราดลงไปในข้าวสวยร้อนๆนะคะคุณหลับตาและจินตนาการ
เริ่มกินอาหาร เห็นไหมครับ ศัตรูเข้ามาใกล้แล้ว
เริ่มหลับตาหรือยังคะ
แสดงว่าถึงเวลาที่ไดโนเสาร์ต้องล่า
มาแล้วพร้อมเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆตักมาห่อด้วยข้าวหอมมะลิ
แทนการกิน
ตักราด
อาจจะได้ยินเสียงข้างนอกหน่อยนะครับเพราะว่าตาผมดูโทรศัพท์อยู่
ด้วย แกงเขียวหวานไก่ที่หอมกรุ่นไปด้วยสัมผัสแรกที่เราเปิดฝาหม้อขึ้นมา
แหมเอาตาไปเข้าคลิปด้วยเลย
โหระพาที่ช่วยเข้ามา
ฮ่า
อะไรกันเนี่
เรา
ใครอยู่ในนั้นน่ะ
ย
ไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรนะ แรปเตอร์ กัด เมื่อไหร่ตัวนี้จะตายเนี่ย ออกมาไกลๆก่อน
เดียโก้มิโตก้า
กลัวโดน
เลโอซินวา เรวเฮชิราซากิ เรวทาโรอารากิแล้วก็โชมะโดอีนะครับ
เพื่อน
ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นเอเวลนาโดครับ
นั่นแหละนั่นแหละ สู้กันเลย ผมจะรอกิน
ส่งนักเตะบราซิลลงสนาม
เมื่อไหร่สู้กันเสร็จเนี่ย
ครบครันเลยนะครับสำหรับทางฝั่ง
สู้กันเลย ช่วยด้วยดีกว่า ตายไป level up โอเค สำหรับไดโนเสาร์สารคดีโลกในชุดของไดโนเสาร์วันนี้ ก็ต้องขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบาย